หอมเพียพี่น้องเอ้ย ต้มเปื่อยๆ เลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาเนาะครับ ครับ มื้อนี้บรรยากาศวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมีโอกาสได้กลับบ้านเนาะครับ ก็เลยมาจัดเมนูเป็นก้อยรอยเลือดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ละ ส่วนผมอยู่ใส่เนาะ ก้อยรอยเลือดเนาะครับ กับต้มเปื่อยเด้อพี่น้องเนาะ นี่ต้มเปื่อยครับเนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ย พุ่นเนาะ ต้มกับมีเครื่องในกับเนื้อเป็นเนื้อติดมันจักหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นก้อยเนาะพี่น้องเนาะ สดๆ เลยนะครับ กับมีผักแกล้ม มีผักสะเดาเด้อพี่น้องเด้อ มีบักถั่ว มีผักชีล้อม แล้วก็มีบักเขือนะครับ แล้วก็มีหัวหอม มีบักขามมา บักขามเนาะครับ เป็นหวาน หวานเข้าเนาะพี่น้อง <laughs> แดดอาจสิส่องหน้าจักหน่อยนะครับ พอดีมันบ่มีหม่องถ่ายครับพี่น้อง <laughs> ก็เลยถ่ายในบ้าน มา เดี๋ยวผมใส่นี่ก่อน อุ้ย ลืมอีกแล้ว เอาใส่เผ็ดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ มันบ่มีลูกโดดมากับนำพี่น้อง เข้าตาซะเนาะ มา มาแซ่บๆ นำกันนะครับเด้อบัดนี้ ข้าวเหนียวคือเก่า แห้งพี่น้อง <laughs> โอ้ย นี่ต้องลงอยู่บ้านก่อน สด หอมเพียพี่น้องเอ้ย ต้มเปื่อยๆ เลย อันนี้ก้อย มาแซ่บๆ กันนะพี่น้องเด้อ ผักสะเดาลวก หูดเลย ดอกผักสะเดา โอ้ พริกเผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวเลือดสดๆ เลย โอ้ต้มเปื่อยๆแฮง ก้อยร้อยเลือด แดดส่องหน้าหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ หัวหอมพี่น้องหอมแดง เอ็นมันพี่น้อง กรุบๆ ครับ อิ่มแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ฮ้อนพี่น้อง อากาศฮ้อนนะครับเนี่ย อยู่ทางไหนถืกพายุแน่เนาะครับ เคยบ่พี่น้อง ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ข้าวบ่ายบักขามพอแล้ว ผู้เฒ่าเพิ่นสิมักให้กินเลย ขามหวานพี่น้อง เอานะครับ ก็เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เมื่อคืนก็เดิกจักหน่อยเนาะครับ ระบบอื่นมันก็สิฝืดแหน่จักหน่อยมื้อเที่ยงมื้อหนึ่ง ก็เอาฮ้อนๆ มาซดรองคอยามมื้อเช้านะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องจ่าชาติทุ่งกุลานะครับ ขอให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ให้ร่ำๆ รวยๆ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้จ่าชาติเอาเมนูมาฝากพี่ต่อน้อง เมนูบ้านๆ เนาะครับ ก็เป็นต้ม แล้วก็กับก้อยลอยเลือดเนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศอีสานบ้านเฮามาฝากพี่ต่อน้อง สำหรับมื้อนี้สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้ มาพ้อกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดี